การแข่งขันวอลเลย์บอลชายรอบคัดเลือก AVC โตเกียวระหว่างทีมชาติอินเดียกับทีมชาติเกาหลีใต้ กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการลูกยางเอเชีย ความเข้มข้นที่เกิดขึ้นในสนามการต่อสู้ของสองทีมที่มีทั้งความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจในชาติ เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วทั้งเอเชียต่างจับตามองตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อเก็บชัยชนะ แต่ยังเป็นการวัดศักดิ์ศรีของสองประเทศที่ต่างมีประวัติศาสตร์ในวงการวอลเลย์บอลอย่างยาวนาน อินเดียที่กำลังสร้างยุคใหม่ของลูกยางชาย และเกาหลีใต้ที่ต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองยังคงเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของเอเชีย แมตช์นี้จึงไม่ต่างจากสงครามแห่งความภาคภูมิที่เกิดขึ้นในสนามกีฬา ในช่วงต้นเกมทั้งสองทีมต่างเปิดเกมด้วยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ทีมอินเดียโชว์พลังเสิร์ฟอันหนักหน่วงและลูกตบจากแนวหน้าอย่างรุนแรงโดยเฉพาะการขึ้นตบของกัปตันทีมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในรายการนี้ ส่วนเกาหลีใต้ในฐานะทีมที่มีระบบการเล่นแน่นแฟ้นและการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว พวกเขาพยายามตอบโต้ด้วยการรับลูกแรกที่แม่นยำและการบุกกลับอย่างเฉียบคม แมตช์นี้จึงกลายเป็นการปะทะกันของพละกำลังกับความชาญฉลาด การอ่านเกมกับความกล้าในการเสี่ยง ทุกแต้มที่เกิดขึ้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเสียงเชียร์จากแฟนๆที่ดังลั่นทั่วสนาม เซตแรกเริ่มต้นด้วยความสูสีอย่างไม่น่าเชื่อ อินเดียเปิดเกมได้ดีกว่าด้วยการเสิร์ฟที่เฉียบขาดและบล็อกที่แข็งแกร่ง แต่เกาหลีใต้ไม่ยอมปล่อยให้เกมหลุดมือ พวกเขาใช้จังหวะการเคลื่อนตัวที่เร็วขึ้นและการตัดสินใจที่เฉียบคมของตัวเซตในการสร้างช่องทางให้ผู้เล่นหัวเสาได้โจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ การดวลกันของสองทีมในช่วงท้ายเซตทำให้ผู้ชมต้องกลั้นหายใจทุกครั้งที่บอลลอยข้ามตาข่าย สุดท้ายเกาหลีใต้ปิดเซตแรกไปได้แบบเฉียดฉิว 27-25 พร้อมกับเสียงเฮดังสนั่นจากแฟนบอลชาวเกาหลีที่เดินทางมาให้กำลังใจถึงขอบสนาม แม้จะเสียเซตแรกแต่อินเดียไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขากลับมาด้วยความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมในเซตที่ 2 การทำงานของคู่กลางเริ่มเข้าที่ การตั้งรับแน่นขึ้นและลูกเสิร์ฟที่แรงขึ้นทำให้เกาหลีต้องเจอกับแรงกดดันหนักหน่วง อินเดียขึ้นนำไปก่อน 8-4 ในช่วงต้นเซตการโจมตีของผู้เล่นหมายเลข 10 ของอินเดียสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับเกาหลีอย่างมาก หลายครั้งที่บอลตบของเขาทะลุบล็อกสองชั้นเข้าไปอย่างสวยงาม แต่เกาหลีใต้ยังไม่หมดไฟพวกเขาปรับระบบตั้งรับใช้การดักทางและการบล็อกที่แม่นยำมากขึ้น จนสามารถตีเสมอได้ในช่วงกลางเซต 15-15 ก่อนที่เกมจะกลับมาสูสีอีกครั้ง อินเดียแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งนักสู้ พวกเขาค่อยๆเก็บแต้มสำคัญและสามารถปิดเซตที่ 2 ได้ด้วยคะแนน 25-22 เสมอกัน 1-1 เซตเสียงเชียร์จากฝั่งอินเดียดังสนั่นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกคนในสนามรู้ดีว่านี่คือเกมที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ เซตที่ 3 กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ความกดดันเริ่มถาโถมเข้ามาทั้งสองฝั่ง เกาหลีใต้เริ่มเน้นการเล่นเร็วมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงบล็อกของอินเดีย แต่ในขณะเดียวกันผู้เล่นอินเดียก็เริ่มปรับตัวได้อย่างน่าทึ่ง พวกเขาอ่านจังหวะได้แม่นยำและสามารถป้องกันลูกตบที่แรงระดับสุดขีดของเกาหลีได้หลายครั้ง การปะทะระหว่างตัวบล็อกสูงใหญ่ของอินเดียกับหัวเสาเกาหลีเป็นภาพที่แฟนๆจะไม่มีวันลืมเสียงปะทะลูกบอลดัง ปากอ ทุกครั้งที่ตบลงมาและเสียงร้องเฮเมื่อบอลตกลงพื้นสร้างความสะใจให้ทั้งผู้เล่นและคนดู อินเดียขึ้นนำในช่วงกลางเซต 16-13 แต่เกาหลีไม่ยอมแพ้พวกเขาไล่จี้แต้มอย่างต่อเนื่องด้วยการเล่นที่มีวินัยและความแม่นยำสูง จนสุดท้ายพลิกกลับมาชนะ 26-24 คว้าเซตที่ 3 ไปได้อย่างเหลือเชื่อ ในเซตที่ 4 อินเดียเข้าสู่สนามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเขารู้ดีว่าต้องเอาชนะให้ได้เพื่อยื้อเกมไปถึงเซตตัดสิน ความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ 3 เซตก่อนหน้าเริ่มส่งผลต่อทั้งสองทีม แต่ไม่มีใครยอมถอยอินเดียใช้พลังใจเป็นเครื่องผลักดัน ทุกครั้งที่พวกเขาเก็บแต้มได้เสียงเชียร์ อินเดีย อินเดีย ดังก้องไปทั่วสนามเหมือนพลังแห่งชาติ เกาหลีใต้แม้จะมีระบบทีมที่เหนือกว่าในบางจังหวะ แต่พวกเขาเริ่มเสียสมาธิจากการบุกพลาดและลูกเสิร์ฟที่ออกหลังหลายครั้ง อินเดียฉวยโอกาสนั้นกลับมานำและคว้าชัยในเซตที่ 4 25-20 เสมอกัน 2-2 เกมเข้าสู่เซตตัดสินที่ทุกคนรอคอย เซตสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นในบรรยากาศที่ตึงเครียดที่สุดในค่ำวันนั้น ทั้งสองทีมไม่มีใครยอมใครความเงียบปกคลุมสนามในแต่ละจังหวะก่อนการเสิร์ฟ เสียงตบลูกบอลและเสียงโค้ชที่ตะโกนคำสั่งเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ได้ยิน อินเดียออกนำก่อน 6-4 ด้วยลูกบล็อกอันยอดเยี่ยมของคู่กลาง แต่เกาหลีตอบกลับทันควันด้วยการโจมตีจากแดนหลังที่แม่นยำและรวดเร็ว ทำให้กลับมาตีเสมอได้ที่ 8-8 จากนั้นเกมกลายเป็นการแลกแต้มอย่างดุเดือด ทุกครั้งที่อินเดียได้แต้มฝั่งเกาหลีก็เอาคืนได้ทันทีเกมดำเนินไปจนถึง 13-13 ก่อนที่กัปตันทีมอินเดียจะเสิร์ฟเอซสุดเฉียบเฉือนปลายเส้น พาทีมขึ้นนำ 14-13 เกาหลีพยายามตีเสมอแต่ลูกตบสุดท้ายของพวกเขาไปติดบล็อกสองชั้นของอินเดีย บอลกระเด้งกลับลงพื้นฝั่งตัวเอง เสียงเฮของแฟนบอลดังขึ้นทั่วสนาม อินเดียคว้าชัยชนะในแมตช์ในตำนานนี้ไปด้วยสกอร์สุดมัน 3-2 เซต หลังจบการแข่งขันผู้เล่นทั้งสองทีมต่างยกย่องซึ่งกันและกัน ความเหนื่อยล้าและเหงื่อที่หยดลงพื้นสะท้อนถึงการต่อสู้ที่แท้จริงของนักกีฬาที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา โค้ชของอินเดียกล่าวในภายหลังว่า นี่ไม่ใช่เพียงชัยชนะของทีมแต่เป็นชัยชนะของหัวใจนักสู้ทุกคนที่เชื่อในพลังของพวกเรา ส่วนโค้ชเกาหลีเองก็ยอมรับว่าอินเดียได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่ยอดเยี่ยมและความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดา แม้จะแพ้แต่พวกเขาภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในเกมที่สวยงามเช่นนี้ หลังจากแมตช์นี้อินเดียกลายเป็นกระแสฮือฮาในวงการวอลเลย์บอลเอเชีย แฟนบอลทั่วทั้งประเทศต่างพูดถึงทีมชาติของตนด้วยความภูมิใจ หลายคนมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่อินเดียจะกลับมายืนในแถวหน้าของเอเชียอีกครั้ง สื่อหลายสำนักนำเสนอข่าวด้วยพาดหัวว่า อินเดียสร้างประวัติศาสตร์ และชัยชนะที่ปลุกความหวังแห่งชาติ ขณะที่เกาหลีใต้แม้จะพลาดชัยชนะ แต่พวกเขาก็ได้รับการชื่นชมในเรื่องของความเป็นมืออาชีพและความเคารพต่อคู่แข่ง บรรยากาศหลังเกมเต็มไปด้วยภาพแห่งมิตรภาพ ผู้เล่นจากทั้งสองทีมจับมือและสวมกอดกันอย่างจริงใจ พวกเขารู้ดีว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสนามคือบทเรียนและความทรงจำที่จะติดอยู่ในหัวใจตลอดไป แมตช์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันธรรมดา แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของกีฬา ความอดทนความพยายามและความเคารพซึ่งกันและกันทุกคนที่ได้ชมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือแมตช์ในตำนานที่แท้จริง เสียงของแฟนบอลยังคงดังก้องอยู่ในสนามยามค่ำคืน คำว่า อินเดีย อินเดีย และ Korea Fighting กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและความรักในกีฬา ในคืนนั้นผู้คนทั้งในโตเกียวและทั่วเอเชียต่างรู้สึกเหมือนกัน ว่าพวกเขาได้เห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าผลการแข่งขัน พวกเขาได้เห็นจิตวิญญาณของเกมที่แท้จริง ได้เห็นน้ำตาแห่งความสุขและความพยายามของมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด ในเวลาต่อมาแมตช์นี้ถูกนำกลับมาพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรายการกีฬาและบนสื่อสังคมออนไลน์ คลิปไฮไลท์ของลูกบล็อกลูกตบและช่วงแต้มสุดท้ายถูกแชร์ไปนับล้านครั้งในเวลาเพียงไม่กี่วัน คอมเมนต์ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยคำชื่นชม เช่น นี่คือเกมที่ดีที่สุดในรอบหลายปี หรือ วอลเลย์บอลกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผู้คนต่างพูดถึงชื่อของผู้เล่นอินเดียที่สร้างตำนานไว้ในคืนนั้น และชื่อของกัปตันทีมที่เสิร์ฟเอซสุดท้ายก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทั่วประเทศอยากลุกขึ้นมาฝึกวอลเลย์บอลด้วยหัวใจที่เปี่ยมพลัง เกาหลีใต้เองก็ใช้แมตช์นี้เป็นแรงผลักดันในการพัฒนา พวกเขากลับไปวิเคราะห์ทุกจังหวะ ปรับปรุงระบบการเล่นและเพิ่มความแข็งแกร่งของทีมเพื่อเตรียมกลับมาแก้มือในรายการต่อไป ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้กลายเป็นเชื้อไฟที่จุดประกายให้ทีมชาติของพวกเขาเดินหน้าด้วยความตั้งใจมากกว่าเดิม ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาเกาหลีกลับมาคว้าแชมป์รายการระดับเอเชียได้อีกครั้ง แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนา และนี่คือพลังของนักสู้ที่แท้จริงเช่นกัน สุดท้าย แมตช์ในตำนานอินเดีย vs เกาหลีในรอบคัดเลือกวอลเลย์บอลชาย AVC โตเกียวไม่ได้เป็นเพียงเกมที่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้ แต่เป็นการเดินทางของจิตใจมนุษย์ที่ต่อสู้จนถึงที่สุด เป็นเรื่องราวของความพยายาม ความศรัทธา และความงดงามของกีฬาที่จะถูกจารึกไว้ในใจของแฟนวอลเลย์บอลตลอดไป